ผมนี่มายุ่มยอดนะครับยุ่มมันก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะเขียวๆไปไหนไปเรื่อยนึง
มีแต่พ่อครัวนะบ้านหลังนี้นะ
ครอบครัวบ้านนี้ครอบครัวเยอะเขาสอนมาดีเขาสอนมาผสม
เออสอนมาดีบอกให้เมียนางเบิ้ง
สอนมาดิ
อันนี้แกงไข่ผำป่ะแกง
แกงแกงไก่หำหมด
แกงไข่ผำไข่
รสสุดเด็ดเนี่ย
สูตรเด็ด
แกงไก่หำ
รุ่นลืมเมียรุ่นนี้
รุ่นลืมเมีย ที่สิบอกให้ผัวได้กินดอกที่ยามันลืมจริงแต่พานนี้มันก็ลืมแล้ว
ไอ้รุ่นผัดเผ็ด
อันนี้จะทำอะไรคะ
ลืมเมียนะครับเนี่ยก็ผัดเผ็ดก็ลืมเมีย
ลืมเมีย
อืม
ฟ้าวกินเด้อสันเด้อ
ผัดเผ็ดเป็นจะลาบเป็ดนะครับเนี่ยจะลาบเป็ดสูตรสูตรลืมเมียอะไรเนี่ย
บอก แซ่บหลายแซ่บหลายกินแล้วจะลืมเมีย
หลายครับหลาย เออผมจะเอา
อันนี้ขั้นตอนที่ยังนี่ล้วนบ่
เราทำให้สุกครับผัดให้มันให้มันสุกครับ
อ่า
มัน
ตั้งใจนะตั้งใจ
ก็เต็ม
ดีกีได้
อืมอืม
ดีกีได้ทำอย่างกระแซบเบิดบ่คะ
ไม่ได้ครับเออฝั่งนู้นเป็นครอบครัวเรามาสนุกสนานนะครับ
อืม
ฝั่งนู้นเขากำลังแคะอะไรไม่รู้นะครับ พรุ่งนี้เขาห้ามกินเหล้านะครับวันอาสาหบูชานะครับวันนี้เราต้องรีบกินนะ เขาไม่ได้ห้ามโอ้ท่านผอหรอกไม่ได้ห้ามคนว่า นะต้องต้องภาษาห้ามนะ โอ้แล้วแต่จิตของเข้าภาษาก็จิตของสงฆ์นะครับ
เข้าภาษาเป็นของสงฆ์
จิตของสงฆ์เราอย่าไปกินนะ
เข้าพรรษาล้วนบอกว่าเป็นกิจของสงฆ์นะคะ
เป็นกิจของคารวะ
อ่า
เออไม่ใช่ของคารวะนะครับพอคุณบอกแล้วพอบอก
อืมพอย่อมาจากอะไรเหรอคะ
หัวยิ่งหรอก
ขอเยื่อมนะคะ ขอเสียงเยื่อมด้วยค่ะ
เรื่องดังแก
เสียงเยื่อมดังมากเลย อันนี้เขาสอนลูกมาดีได้ยาเราสอนมาดีอยู่นะโอ้ย
สอนดี ต้องดูแลลูกใช้นะครับต้องดูแล
ต้องดูแลลูกไผ่
ต้องดูแลแขกนะครับแขกต่างบ้านต่างเมือง
สบายสบาย
สบายตรงไหน
สบายเมียนี่แหละสบาย
เออ
อ่าผู้ใดมาเป็นลูกไผ่เงินนี่สบายสบายนะคะ
ครับตอนนี้นะครับเราต้องทำนะครับเพราะเราเป็นลูกซาร่านะลูกซาร่าบ้านเลยล่ะ เราก็ต้องทำนะครับ
ลูกไซล่า
ซาร่ารู้จักคำลูกซาร่ากับลูกชายคนสาวนะเราก็ต้องทำกับข้าวสู่พี่สู่น้องเขาที
อ่าลูกไซล่านะคะ
มันจะก่อยเนี่ย
นะ เราก็ลาบเป็ดนะครับสู่ครอบครัวนะครับครอบครัว เราไปโชว์ฝีมือลาบเป็ดกับพี่น้อง
ด้วยมันร้อนมันร้อน
ใส่พริกก่อนครับใส่พริกที่เยอะ
ใส่เบิร์ดไป
แล้วมันเหี่ยนะครับมันเหี่ยก็จะว่ามันเหี่ย
ไม่ได้ตั้งใจมาเมื่อกี้นี่
ไม่ตั้งใจเลยครับมันเหี่ยครับ
<laughs> ว่าเป็นเครื่องโลเย็นสภาในของน้ำหมดเลย
เมื่อกี้เราก็จริงเลย
เป็นไอ เป็นบ้าแล้ว
ข้าวคั่วนะคะตามด้วยข้าวคั่ว
ตามก็คั่วครับ
ข้าวเหนียวสิวันนี้ค่ะ
ให้กินได้ดูได้กิน
มันโหลลงล่ะเฮ็ดอะไรเนี่ยสิกินได้
อืมแล้วดูได้กิน
เจ๊เข็มที่แกงแค่ทำเราเจ๊เข็ม
แซ่บอยู่ผู้เดียวเลยเนี่ยเป็นเท่าไหร่
รอพริกเนี่ยมันก็เผ็ด
อืมพริกปลอมจริงๆเราไม่เผ็ดนะครับ อืม
ต้องใส่ข้าวคั่วแต่ข้าวคั่วพริกใส่อันแกงมั่งน่ะ พริกปลอม
เมื่อนั้นที่มากินไอ้อย่างวะ
เปื่อนแล้วสิได้แต่ละอย่างไม่ได้มีการเตรียมตัวเลยไปย่างหาทีละอย่างเพราะว่าเปื่อนแล้วสิได้
ครับรอมันเย็นสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเอาเหล้ากันก่อนอืม
เอาแผนกเสิร์ฟก็เสิร์ฟเอาแผนกเติมก็เติมพุ่นน่ะ
อย่างนี้ครับความสุขเล็กๆน้อยๆเอ๊ะรวมไปไหนรวม รวมรวมใส่หลายแซ่บหลาย
ปาดเป็นตะยานแต่สุรส
แล้ว เราจืดแล้วนี่ใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่หมดนี่เลย
เออกรุณาเอาซ้อนตักเด้อค่ะเด้ออย่าเทขึ้นมาพริกเด้อ
มาโอ้โห ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อันใส่ผงชูรสหลายๆนี่ มันล่วงนะมันล่วงจริงแต่มองมันอยากให้ล่วงมันบ่ล่วงมันเสือกล่วงมองที่มันบ่ให้ล่วงอะนะ
ตรงไหนล่ะจับครับจับครับอืมโอเค จับจับได้ละ อืม อย่างนี้นะครับครับ
โอ้ยบ่บอกกันเลยนำกับบ่ทันกล้องก็ได้
อืม ให้ไวเข้าไวครับให้ทัน โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับท่าน เสร็จแล้วครับ
ใช่เหรอ
ครับเสร็จแล้ว ครับ อืม
โอ้
โอ้
โอ้ หอมห่วยๆนะคะ
ลาบเป็ดแล้วลาบเป็ด
ลาบเป็ดเสร็จแล้วนะคะ แกงสาหร่าย คุณย่าบอกแกงสาหร่าย
ใช่ไหม
แกงสาหร่ายไข่ผำ อันนี้คือแกงหวาย โอ้ใส่ลาบเป็นลูกชายคุณย่านะเออนะลาบเป็นลูกชาย
เอาก็เดี๋ยว
เออ
ลูกชายลาถามแม่ดูว่าแซ่บอยู่บ่
ใช่อยู่บ่ยาย
ย่า
ย่าแกอยู่บ่เดี๋ยวเอาชิมชิมชิมนี่
แล้วคนนึงแล้ว
ชิมแล้วชิมไหม ตักคำใหญ่ด้วยนี่
ป้า
เออ
กินก็ได้บังคับกินเนาะ
ได้บังคับกิน
แซ่บบ่แซ่บเออมันต้องแซ่บนะครับมันต้องแซ่บลูกชายทำต้องแซ่บเลย
ลิ้นมันก็อยากพันอยู่เลยแม่
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ผักที่เกี่ยวไม่ได้เรื่องอะไรที่เกี่ยวที่นี่
เปิด เรากลืนโลด <laughs> มีแขว
<laughs>